ว่า แล้วก็แล้วก็คิดถึงพี่อาร์มไหม ก็คิดถึงพี่อาร์มไหม
อืมตา นั่งเฉยๆสิลูก
คิดถึงพี่อาร์มไหม ถึงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาพี่อาร์มแล้วนั่งลงลูกนั่งลง
ว่า ชิต้าคิดถึงพี่อาร์มไหมคิดถึงไหม
อื
จะกลัวคิดถึงไหมเรา
ม
ถึงไหม
อืม
ชิต้าคิดถึง
กลัวลงมากลัว
ว่า
ลงมาลูกอืมนั่งลงนั่งลง
ลงมานี่
กลัวนั่งนี้นั่งนี้ลูกขึ้นเออเก่งอืม
ชิต้าเรื่องคนเดียวเลยนะ
ดูตานั่งเรียบร้อยเรียบร้อย
ชิต้าเป็นผู้หญิงต้องเรียบร้อยคนเดียวเลย ชิต้า เฮ้ย
กลัวมาเร็ว
ชิต้า
กลัวกลัวตากลัวคิดถึงพี่อาร์มไหม
คิดถึง
อืม กลัวคิดถึงอาร์มไหมจะพาไปหาอาร์มนะ อืม ตา
ชิต้านั่งเรียบร้อยเลยแม่
อื ม
ก็ก็นั่งเต็มท้อง
หิวลูกเลย หิว
แม่ซื้อไก่มาให้เจ๊โก้กินด้วย พรุ่งนี้
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
ชิต้าน่ารัก
ไปหาอาร์มกันเดี๋ยวไปหาอาร์มกันนะ
จะไปให้พี่อาร์มกัน
กลัว
ชิต้าเปิดประตูชิต้าก็เปิดประตู
เดี๋ยวก็ดูต้องเห็นอาร์มต้องวิ่งหาอาร์มแน่เลย พอได้กินจำได้
เจ๊โก้รักพี่อาร์ม
อืม
ชิต้าก็เลย อือ นั่งเกี่ยว
อืม กัดนิ้วอีก ไม่เอาไม่เอา
ขอมือขอมือ
หิวหิวหิวป่ะนะ
ขอมือ ขอมือหน่อย
หิวป่ะหนูหิวป่ะ ฮะ หิวป่ะกลัวหิวป่ะ
ชิต้า
หิวกันหรือไง
หิว หิว
ให้อาหารมันยัง
ให้แล้ว
ซินเดอเรลล่ากับเจ้าชาย
ชิต้า หันหน้าไป หันหน้าไปหากล้อง
อยู่พ่อดิพ่อทำอะไรเนี่ยดู
พ่อทำอะไรลูกกู
เดี๋ยวมานั่ง นั่งนั่งเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย คุณลิสตี น้ำ ป๊าป๊า งับ งับ งับ
นั่นนั่นงับมือด้วยนะงับมือนั่นเขาเดี๋ยวนะงับมือเขา
งับ งับ ว้าว
โอ้โห
งับ
กลัวมันขี้เล่นนะขี้เล่นด้วยนะขี้เล่นนะขี้เล่นขี้เล่นขี้เล่นมันใครวะ
งับ
เออขี้เล่นมันอามบ้า นั่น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  งับมือด้วยนะลูก
มันงับไม่จริง
มันยอกมันยอกโอ้ยยอกยอก
มันเขี้ยว
ทำมือสู้ทำมือสู้ทำไมอุ้ย สูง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขากระโจนเขากระโจนเขากระโจน อ๋อ
จะบอก
เขาห่วงเขาห่วงซิต้าไม่ได้หรอกโอ้ใครทำซิต้าไม่ได้นะ
ชิต้า ชิต้านั่งเรียบร้อยเลย
ซินเดอเรลล่าก็อย่างนี้แหละ
อืมซินเดอเรลล่านี่เจ้าชายเจ้าชายกบ เจ้าชายกบแล้วก็แปลงร่างเลย
ออมไหนอ่ะอ๋อ อุ้ย อะไรอะไร ดูดูดู
ดุใครอะ ดุดุ
นั่งลงขึ้นนั่งนี่นั่งนี่ลูกนั่งนี่เออนั่งดีๆนั่งเรียบร้อย
เรียบร้อย
เร็วนั่งให้เรียบร้อยก่อนนั่งทางนี้นั่งนั่งลงนั่งลงเออนู่นดูดูพ่อทำอะไรนู่นเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงนั่งลงลูกนี่นั่งนี่
ว่า ก็ไม่เอา
ให้ก่อนนั่งเขาเองเดี๋ยวเขาลงมานั่งเขาเอง
ก็ นั่ง อ่ะนั่ง
นั่งลงลูกนั่งลงเลย
ก็ไม่ขึ้นไม่เอา
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ด้วยนั่งเร็วนั่งตานั่งลงตานั่งลงเลยกูไม่ยอมนั่งตานั่งเออตาขึ้นมานั่ง
ชิต้านั่งเร็วชิต้านั่งลงนั่งลงไม่เอาไม่ขึ้น
ตานั่งเรียบร้อย อืม
สวยเลยไม่สิ่งดีๆเลย
ทำเป็นเจ้าชายกับซินเดอเรลล่าเลยเอ้ย
กำลังมองตรงหน้าต่างอยู่
กลัวลงมา
ว่า
นั่งตาตา ลงมานั่งนี่นั่งเรียบร้อยเออนั่ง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 นี่หนูนั่งนี่กลัว กลัวขึ้นนี่
ชิต้าเรียบร้อยนะ
เร็วขึ้นตรงนี้เร็ว
ชิต้าเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย
อืม อืม
เรียบร้อย
อืม
ป่องๆเลย
กลัวมานั่งนี่เร็ว นั่งขึ้นนั่งให้เรียบร้อยเลย
โอ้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 คุณแม่
เดี๋ยวก่อนไปตาปะ
จับได้ปะ
ไม่ต้องให้กลัวไปหรอก กลัวมันดื้อ
ลงมา
ลงมานี่เลย โอ้ เดินยุ่งไปหมดแล้ว
เออเออ
ลงไปดมมา นั่งนี่ลูกนั่งนี่นั่ง
ลงมานี่เลย ลงมานั่งหาแม่หาแม่ไม่เอา
นั่งลงสิโอ้นั่งลงนั่งเฉยๆเอาตาก็นั่งลงด้วย
นั่งนั่งลงเออ นั่งลง
นั่งนั่งเดี๋ยวไม่พาไปหาพี่อาร์มนะนั่งลง นั่งดีๆ
อยากอยู่ด้วยกัน
อืม
ก็มานั่งนั่งนี่มา
นั่งดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวเร็วเล่นน้ำกัน ตานั่งลงนั่ง
น่ารักไหม จะว่า เอาตูดเหรอ
หมดแหละ
อันนี้เจ้าชายกบ
หมด หมดกัน
หมดกัน ชิต้านั่งเฉยอ่ะว่าดูคนเดียวเลยอ่ะ มานั่งหน่อย
ทำเป็นพระเอกรอทำเป็นซินเดอเรลล่าสวยนะดูดิ
ซินเดอเรลล่า อันนี้เจ้าชายกบเจ้าชายกบ
อ่าอาบ้าวทำพี่หา หาพี่อาไหม ชอบเล่นกับเขา โอ้ยาตกใจตกใจ ทำอะไรวะพี่อ้อมทำอะไรวะ พี่อ้อมทำอะไรวะ พี่อ้อมทำอะไรกลัววะ
ไม่สนใจเลย
เบาเบาตา
เอาดีๆสปอยเกิดคนเดียวเลย ชิต้า
กลัวก็อิจฉา กินอะไรกลัวกินอะไรเข้าไป
กิน ชิต้าถ้าชิต้าชิต้านั่งเฉยๆนะอย่าไปจู้กับพี่กล้วยนะพี่กล้วยจู้เดียวเลยเนาะชิต้าเรียบร้อย
ตานั่งนั่งนั่ง คนนั่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ชิต้านั่งนี่
เชื่อมีแต่คน
มีแต่ใคร
นั่งนี่มัน กลัวนั่งนี่นะกลัว
กลัว
มันจะชี้ชี้แล้วจะชี้แล้วจะชี้แล้วผมกลัวจะชี้
มานะอันนี้มา อันนี้ อยู่มาจากแม่เต็มเลย กลัว จึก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 อย่างเยอะ
แต่เป็นพระเอกนั่ง ดูคอ
อ่าอันนี้เป็นพระเอกอันนี้เป็นนางเอก น่ารักจัง